มากินก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า ทุกคนจ๋า ผักเยอะๆเลยนะคะ วันนี้น่องไก่โตๆเลยจ้า ยายก็นำไก่มาลวกนะคะน่องไก่ที่ตัดเอาความมันความอะไรออกนะคะ เหลือหนังนิดหน่อยนะคะ ให้พอมีรสชาติ ก็มาลวกกับน้ำเกลือนะคะ แล้วก็จะนำไปล้างค่ะ ทีนี้เราจะมาคั่วเครื่องนะคะ พวกราก รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องเทศพวกนี้นิดหน่อยนะคะ ปกติเราจะใส่ขิงนะคะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงขิงวันนี้เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อน ผู้ที่มีกรดไหลย้อนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงขิงนะคะ เพราะว่าจะทำให้กรดไหลย้อนกำเริบเนาะจ้ะ เราก็จะคั่วเครื่องให้หอมเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาเติมซอสเติมอะไร ตรงนี้เลยนะคะยอยจะผัดลงไปให้หอมเลยค่ะ หอมฉุยแล้วยายก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ทุกคนจ๋า ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปด้วยค่ะทุกคนจ๋าผัดเข้าไปด้วยกันเลยมันจะได้ละลาย น้ำตาลทรายแดงยายออยแข็งนะคะ กว่าจะละลาย ใช้เวลาค่ะ อ่ายายออยจะมาเติม เนี่ยค่ะซอสหอยนางรมนะคะ เติมลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ยายจะใส่ซุปคนอร์ลงไปตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำตาลกรวดด้วยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เขาจะได้ ละลายเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เครื่องก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวยอยก็จะทำอันดับต่อไปนะคะ วันนี้ยอยจะทำในหม้อ หม้ออัดแรงดันนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาน้อยค่ะ ใส่ไก่ลงไปในหม้อเสร็จแล้วก็เทซอสเราลงไปเลยนะคะ ซอสที่เราทำไว้ค่ะ ยอยก็จะมาเติมน้ำนะคะ ตักน้ำที่เราต้มไว้ค่ะ น้ำต้มสุกนะคะ มาเติมลงไป เติมน้ำแล้วเราจะมาจิตปิดฝาค่ะ แล้วก็จะตั้งเวลานะคะ โอเคค่ะ ใครที่มีหม้ออัดแรงดันนะคะ ก็จะง่ายแบบนี้นะคะยอยก็จะมากดที่ pressure cook นะคะ กดลำบากค่ะ เพราะว่ามือเดียว เสร็จแล้วยอยก็ตั้งเวลาไปที่หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะ อย่าลืมปิดนะคะ ปิดวาล์วตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้อัดแรงดันได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูอีกครั้งนะคะ ตอนที่เขาทำเสร็จแล้วจ้า ตอนนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวของยายออยได้ที่แล้วนะคะ ยายออยก็จะไปลวกเส้นแล้วก็นำน่องไก่แล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวไปใส่ชามนะคะ ลวกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำน้ำก๋วยเตี๋ยวมาใส่นะคะ ก็จะใส่น่องไก่อย่างนี้นะคะ ก็เปื่อยมากเลยเห็นไหมคะทุกคนจ๋า เราจะมาโรยกระเทียมนะคะ เทียมเจียวค่ะ นี่ก็พร้อมกินแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันจ้า